คนเลาะฟ้า
เรื่องราวลึกลับเกี่ยวกับเสือสมิง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับพรานสองคน ซึ่งอาศัยหากินอยู่ในผืนป่าทุ่งใหญ่ เป็นเรื่องที่เล่าต่อๆกันมาของคนในพื้นที่ พรานดูกับพรานเลี้ยง ซึ่งเป็นพรานที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน แต่ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เข้าป่าไปล่าสัตว์ด้วยกันบ่อยมากนัก ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของพรานทั่วไป หรือกระทั่งพรานทั้งสอง ที่ไม่อยากให้มีคนเข้าไปเป็นภาระของกันและกัน แม้ว่าจะเป็นพรานด้วยกันก็ตามที แต่ก็มีอยู่บ้างที่เมื่อพบเจอกับสัตว์ใหญ่ๆ และได้ชักชวนกันเข้าไปดักยิงด้วยกัน อย่างเช่นกระทิงป่าที่ไม่สามารถจะชำแหละและขนคนเดียวได้ไหว แต่ก็นานๆครั้งถึงจะได้มีโอกาสไปร่วมกันแบบนั้น ครั้งหลังสุดนั้นก็เกือบ3 เดือนมาแล้ว ที่พากันเข้าไปนั่งห้างดักยิงวัวแดงได้ตัวหนึ่ง ที่พรานเลี้ยงแกเข้าไปเจอมา จึงได้กลับมาชักชวนพรานดูให้เข้าไปล่าวัวแดงด้วยกัน เพราะจุดที่พบนั้นต้องเดินเท้าเข้าไปเป็นวัน กว่าจะถึงที่หมาย จนใช้เวลานั่งห้างอยู่ในป่าถึง2 คืน กว่าจะได้วัวแดงตัวที่เห็น ที่ผ่านมาบริเวณเส้นทางเดิม ถึงจะได้ยิงวัวแดงนั่นจนสำเร็จในที่สุด ทั้งคู่ก็ช่วยกันชำแหละและทำแคร่หามออกมาจากป่า เอาเฉพาะส่วนที่ต้องการ ซึ่งนั่นก็ไม่ใช่น้อยเลยสำหรับพรานสองคน ครั้งนั้นทำให้มีเนื้อไว้กินได้เกือบครึ่งเดือน โดยที่ไม่ต้องไปออกป่าล่าสัตว์อีก และครั้งหลังสุดนั้น ที่ทั้งคู่ได้เข้าไปนั่งห้างล่าสัตว์ร่วมกันอีกครั้ง จากการที่พรานดูนั้นแกเข้าไปนั่งห้างมาแล้วทั้งคืน ไม่ได้สัตว์ตามที่ต้องการแม้แต่ตัวเดียว แต่กลับพบเข้ากับกระทิงป่าที่เห็นเดินหากินอยู่เมื่อช่วงดึกๆ ห่างออกไปจากนั่งห้างราวๆสัก100 กว่าเมตร บนเนินเขา น่าจะเป็นกระทิงหนุ่ม เพราะเห็นว่าหากินอยู่ตัวเดียว รุ่งขึ้นจึงรีบเดินทางกลับเข้าหมู่บ้าน ตรงดิ่งไปที่บ้านของพรานเลี้ยงที่อยู่บ้านพอดี โชคดีที่ไม่ได้เข้าป่าล่าสัตว์ซะก่อน หลังจากที่พูดคุยกันอยู่เพียงครู่เดียว เพราะต่างก็รู้กันดีอยู่แล้ว พรานดูแกก็รีบกลับไปบ้านอาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนเสื้อผ้า เพราะคันเนื้อคันตัวไปหมด ส่วนเมียแกก็ห่อข้าวห่อปลาใส่ย่ามไว้ให้เสร็จเรียบร้อย ใกล้เวลาจะค่ำเข้าไปทุกที แต่พรานดูแกใจร้อนที่จะรีบเดินทางเข้าป่าในตอนค่ำ โดยไม่คิดว่าจะมีอันตรายใดๆเกิดขึ้น ซึ่งพรานเลี้ยงที่นัดหมายกันไว้ก็เห็นดีเห็นงามด้วย และได้ไปรอพรานดูอยู่ก่อนแล้วที่ท้ายหมู่บ้าน เพราะแกไม่ได้ตะเตรียมอะไรมากมายนัก เครื่องไม้เครื่องมือนั้นพร้อมใช้งานอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว ตามวิสัยของพรานทั่วๆไป ทั้งคู่รีบเร่งฝีเท้าเข้าป่าทันทีเมื่อพรานดูมาถึง แม้ว่าท้องฟ้าจะมืดค่ำลงแต่ไม่เป็นอุปสรรคแต่อย่างใดสำหรับพรานทั้งสอง ที่เดินป่าแถบนี้มาแทบจะหลับตาเดินได้ และที่หมายที่พรานดูนั้นบอกทั้งสองก็เคยเข้าไปนั่งห้างกันมาก่อนแล้ว แม้ว่าจุดที่พรานดูเห็นกระทิงหนุ่มอาจจะอยู่ห่างออกไปนิดหน่อยแต่ไม่ไกลมากนัก ระหว่างทางที่เดินเข้าไป ก็ยังพอมีแสงจันทร์สาดส่องให้มองเห็นได้บ้าง ส่วนเสียงในป่าในยามค่ำคืนนั้นแทบจะฟังไม่ออกว่าเป็นเสียงของอะไรบ้าง และที่พรานทั้งสองต้องหลีกเลี่ยงก็คือพุ่มไม้ที่อาจจะมีสัตว์ดักทำร้ายเอาได้ อีกอย่างก็คือกิ่งไม้แห้ง ที่การเดินป่าในยามค่ำคืนอาจจะทำให้เกิดเสียงจนสัตว์ป่านั้นพุ่งเข้ามาทำร้ายได้อีกเช่นกัน แต่พรานทั้งสองก็ดันด้นมาจนถึงที่นั่งห้าง ที่เคยนั่งกันมาก่อนแล้ว และพรานดูก็เพิ่งจะมานั่งอยู่เมื่อคืนวานนี้เอง เวลาตอนนั้นก็ประมาณสักตี 3กว่า ถือว่าทั้งคู่นั้นเดินไวมากจนไม่ได้พัก เนื่องจากในยามค่ำคืนนั้นอากาศเย็นเลยไม่ค่อยจะรู้สึกเหนื่อย นั่งพักกันครู่เดียวพรานดูก็บอกแผนกับพรานเลี้ยงก่อนจะแยกย้ายกันย่องไปหา จุดที่พรานดูนั้นบอกว่าเห็นกระทิงหนุ่ม การที่จะเดินเข้าไปดักกล้ายิงกระทิงนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะมีอันตรายมาก เพราะถ้ามันได้ยินเสียงผิดปกติจะพุ่งเข้าหาทันที โดยไม่เกรงกลัวว่าผู้บุกรุกจะเป็นสัตว์ชนิดไหน เวลาผ่านไปชั่วโมงกว่า โดยที่ไม่มีเสียงปืนดังแม้แต่นัดเดียว ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของพรานดูหรือว่าพรานเลี้ยง ก็คงไม่มีใครเห็นกระทิงที่ว่าสักคนเดียว พรานดูแอบซุ่มอยู่ตรงที่แกเห็นกระทิง ก็ไม่พบว่ามันจะออกมาให้ยิงแต่อย่างใด จึงได้เดินกลับมา ที่นั่งห้างเดิม แล้วก็รีบปีนขึ้นไปบนนั่งห้าง มองหาพรานเลี้ยง เพราะเมื่อกระทิงไม่ออกมาก็ต้องกลับมาที่นั่งห้าง ตามที่ตกลงกันไว้ก่อนแล้ว ใกล้จะตี 5ก็ยังไม่เห็นว่าพรานเลี้ยงกลับมา มองไปที่ลานเนินเขา ก็ไม่เห็นวี่แววว่ากระทิงจะออกมา จนตี 5กว่าๆก็เห็นคนเดินดิ่งมาจากฝั่งที่เห็นกระทิงนั่น พรานดูเข้าใจว่าคงต้องเป็นพรานเลี้ยง จนแน่ใจเมื่อพรานเลี้ยงนั้นเดินเข้ามาถึงใต้ห้าง แต่พรานดูก็ต้องตกใจโดยที่ไม่ทันได้ถามไถ่อะไรเลย ที่เห็นพรานเลี้ยงนั้นยืนมองตาขวางร้องลั่นว่า กูจะฆ่ามึง กูจะฆ่ามึง ทั้งร่างของพรานเลี้ยงนั้นเปรอะเปื้อนไปด้วยเลือด พรานดูไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับพรานเลี้ยง แต่ดวงตาของพรานเลี้ยงเริ่มจะเปลี่ยนไปแล้ว ผิดจากดวงตาของคนทั่วไป มันดูคล้ายกับดวงตาของเสือ ก่อนที่ร่างของพรานเลี้ยงนั้นจะกลับกลายเป็นเสือโคร่งลายพาดกร ไปต่อหน้าต่อตาของพรานดู พรานเลี้ยงเป็นเสือสมิง หรือว่าเสือสมิงกลายเป็นพรานเลี้ยง พรานดูทั้งตกใจทั้งสับสนจนทำอะไรไม่ถูก มือก็กำปืนไว้แน่น ส่องลงไปที่เสือสมิงตัวนั้น ที่มันกำลังตะเกียกตะกายทำท่าจะปีนขึ้นมาบนห้างให้ได้ ตั้งแต่เป็นพรานมาก็ยังไม่เคยพบเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน แกหลับหูหลับตาสับไกโป้งเดียว ร่างเสือโคร่งลายพาดกรนั่น หล่นลงไปที่พื้นเสียงดังตุบ แกรีบลืมตาแล้วมองลงไปด้านล่าง ก็เห็นว่าเสือสมิงนั่นนอนดิ้นพล่าน ก่อนจะแน่นิ่งไปในที่สุด เมื่อมองดูดีๆก็พบว่า ไม่เพียงแค่กระสุนปืนที่เจาะเข้าที่กลางหน้าผากอย่างเหมาะเหม็ง ตามลำตัวของเสือสมิงนั่น ยังมีร่องรอยของบาดแผลอยู่หลายจุด คล้ายกับว่าถูกทิ่มแทงด้วยของแหลม มีเลือดไหลซึมออกมาจากบาดแผลจนทั่วทั้งตัว เมื่อฟ้าเริ่มสาง พรานดูก็รีบปีนลงจากนั่งห้าง เดินตามหาพรานเลี้ยงจนทั่ว สุดท้ายก็พบว่าได้กลายเป็นศพไปแล้ว อยู่อีกฝั่งที่พรานดูนั้นเห็นกระทิง จากสภาพคงไม่พ้นถูกเสือตัวนั้นกัดกิน และยังมีร่องรอยเท้าของกระทิงและเสือเต็มไปหมด รอบๆบริเวณนั้น แกสันนิษฐานว่าเสือคงจะถูกกระทิงไล่ขวิดเอา จนหมดสภาพนอนหมอบอยู่แถวนี้ จนพรานเลี้ยงนั้นเข้ามาพบ และได้กลายเป็นเหยื่อในที่สุด วิญญาณของพรานเลี้ยงคงจะแค้นแกมาก ที่พรานดูพามาตายอยู่กลางป่าแบบนี้ ทั้งๆที่ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา ตั้งแต่เป็นพราน ไม่เคยที่จะเดินป่าล่าสัตว์ในตอนค่ำคืน ทำให้พรานดูนั้น เกิดนึกเสียใจอยู่ไม่ใช่น้อย หลังจากนั้นไม่นาน พรานดูเองแกก็เลิกอาชีพเป็นพรานในที่สุด
ไว้พบกันใหม่